สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารที่ 12 ธันวาคมนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีนานาชาติรังสิตปทุมธานีนะครับ 24U 24 นะครับถ่ายทอดสดตอน 6 โมงนะครับช่วงแรกและก็ช่วงที่2นะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ด789นะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่1นะครับกฤษดาแดงรถดีนะครับวันนี้เจอกับสกายนุ้ยสีมุมเมืองนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 113 นะครับกฤษดานี่มวยจากหนองบัวลำพูนะครับแต่ว่าไปซ้อม หนองเรือพอหลักบุญที่ขอนแก่นนะครับ ก็มวยขวานะครับเขาในดีปล้ำตีแข็งแรงครับบูดุดันครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่ 3 เจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับขณะที่คู่ชกนะครับสกายนุ้ยสีมุมเมืองนะครับสกายเนี่ย มวยจากเพชรบูรณ์นะครับซ้อมนุ้ยสีมุมเมืองนะครับก็มวยเข่าบูดุดันคล้ายๆกันนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่ 4 เจ้าริมเขื่อนนะครับคู่นี้ชอบไปที่สกายนะครับส่วนคู่ที่2ครับธงชัยนุ้ยสีมุมเมืองนะครับเจอกับโยธินน้ำจิ้มดับลานสารคามนะครับคู่นี้สู้กัน121นะครับ ธงชัยมวยจากพิจิตรนะครับซ้อมนุ้ยสีมุมเมืองนะครับก็ประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับวงในไล่แขนดีนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเพชรภูผานะครับขณะที่คู่ชกนะครับคู่ชกเจ้าโยธินนะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมดาบดันสารคามนะครับมวยขวานะครับอาวุธหนักแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่4เจ้าเพชรกาฬสินธุ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่โยธินนะครับโยธินน้ำจิ้มดาบดันสารคามนะครับส่วนคู่ที่3นะครับคู่รองนะครับน้ำพุไกรสารภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเจอกับเจ้า ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับน้ำพุเนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับที่กาญจนบุรีนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือดีครบเครื่องครับวงในไล่แขนดีนะครับหมัดหนักศอกอันตรายนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะปลายฟ้านะครับส่วนคู่ชกนะครับยอดกุมารนี่มวยจากอุบลนะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะไฟแรงสจต้งปลาจีนนะครับต่างฝ่ายต่างชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าน้ำพุนะครับส่วนคู่เอกครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับวันนี้เจอกับช้างศึกสายันยิมนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วก็เป็นเพชรอ่าวไทยที่เคยเอาชนะมานะครับวันนี้สู้กัน132นะครับเพชรอ่าวไทยเนี่ยมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมพิทักษ์ทางหลวงนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะช้างศึกนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าซูเปอร์แบ็กนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าช้างศึกนะครับช้างศึกนี่มวยจากหนองคายนะครับซ้อมสายันยิมนะครับ ก็ผลงานมีแพ้เพชรอ่าวไทยนะครับได้ก็ไปชนะยอดขุนศึกนะครับวันนี้ยังชอบเพชรอ่าวไทยนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับส่วนช่วงที่2นะครับทางเพจมวยเด็ด789นะครับคู่ที่1ครับ C4 เอกเมืองนนท์นะครับเจอกับแสนเหลี่ยมพยัคฆ์ ถนนถั่วนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซีโฟนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับรถซิ่งรถสวยจ่าเจตนะครับเจอกับเขมรแดงสอจิตสนองชาตินะครับพิกัด100 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ารถซิ่งนะครับรถซิ่งนะครับส่วนคู่ที่3นะครับ เพชรสำลีสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเพชรสำลีสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเพชรสีดำก่อนเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับชยพลน้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับเพชรสีดำนี่มวยจากโคราชนะครับซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้ เจ้าแสนส้นเล็กนะครับขณะที่คู่ชกนะครับชยพลนะครับชยพลน้ำจิ้มดับรันสารคามเนี่ยไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าเพชรมงคลนะครับคู่นี้ชอบที่เพชรสีดำนะครับเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับส่วนคู่เอกครับยอดธงชัยทีเด็ด99นะครับเจอกับดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยนะครับยอดธงชัยนี่มวยโคราชนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่2เจ้าก้องพนัสนะครับขณะที่ดาวพระศุกร์นะครับมวยจากราชบุรีนะครับไฟล่าสุดก็แพ้สิริมงคลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดธงชัยทีเด็ด99นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีมวยมันส์สนั่นเมืองที่รังสิตนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ